สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนดำดินนะคะแนวทางตำลาวนะคะไปพี่น้องค่ะ แนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมานะคะเราให้วิ่งเก้ากับหนึ่งค่ะจับคู่เขามาเป็นเจ็ดเก้าตรงๆค่ะพี่น้องคะเลขวิ่งกับเขาเก้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ แอดและได้ติดตามแนวทางของเซียนดำดินมาฝากมาตอนพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะแนวทางตำลาวมื้อนี้ของเซียนดำดินค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเซียนดำดินค่ะ
ครับสวัสดีครับเอส
ตามติดตามลาวคือเก่าค่ะมื้อนี้
เรา
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
วิ่งสี่กับหก
ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
วันนี้ตัวกันได้แอดอันนี้กันไว้ชื่อไว้หน่อยๆได้
ค่ะ
ห้าสี่กับเจ็ดสี่ครับ
ห้าสี่กับเจ็ดสี่ค่ะ
เพราะว่ามันมันห่วง ห่วงพะวงอยู่
ค่ะ
สามตัววันนี้
ค่ะ
สองหกสี่
สองหกสี่ค่ะ
กับหกแปดสี่
หกแปดสี่ค่ะ
ครับเบิร์ดจำนี่แหละ
วัดจำนี่เน้นตัวไหนบ้างคะ
เน้นหกสี่กับแปดสี่ครับ
หกสี่กับแปดสี่นะคะ
ครับ
จ้าสามตัวกับเป็นหกแปดสี่ป่ะคะตัวเน้น
เน้นทั้งสองเลยมักทั้งสองเลย
เออมาทั้งสองเลยเนาะ
เน้น
จ้าได้เลย
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพาพี่น้องคะแนวทางจากอ่าเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะ ตำลาวนะคะอ่างวดนี้มื้อนี้เราให้วิ่งสี่กับหกค่ะพี่น้องวิ่งสี่กับหกนะคะแนวทางมีเก้าสี่ สองสี่ แปดสี่ หกสี่ สองหก แปดหกนะคะโตกันห้าสี่ เจ็ดสี่ สามโตสองหกสี่ หกแปดสี่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้เซียนดำดินเราเน้นอยู่ที่แปดสี่ หกสี่ สองหกสี่กับหกแปดสี่นะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะเลขวิ่งเล่านี่ เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเข้ามาหลายงวดนะคะตั้งแต่หลุดไปงวดนั้นก็เริ่มเข้ามานะคะ ว่าแม่นสิบงวดแล้วบ่พ่อพี่น้องค่ะแอดก็บ่แน่ใจนะคะแต่ว่าเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขวิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้นะคะสำหรับอ่าชุดนี้นะคะ เป็นแนวทางของเซียนดำดินวันที่สิบสี่นะคะเราให้วิ่งเก้านะคะจับคู่เขามาเป็นเจ็ดเก้าพี่น้องเลขวิ่งเล่า เขาเขาดีดีพี่น้องคะ เนาะ วันนี้ก็ใส่พ่อพี่น้องได้อ่าแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทาง จาก เซียนดำดินนะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่า ตำลาวนะคะแนวทางจากเซียน ดำดินเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนดำดินนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้ เป็นเทื่อแรก เอาแอดเว้าไปแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะเว้าซ้ำอีกโอ้ยมันยังว่ามันเป็นประสาทช่วงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นประสาท เอาบอกอีกก็ได้ดอกพี่น้องเว้าได้เว้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเนาะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นเบอร์เบอร์ที่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องคะอ่า บางทีแอดแอดบอกแล้วแอดแอดบอกหลายหลายคลิปแล้วเนาะแอดเป็นคือจังความจำสั้นนี่พี่น้องเฒ่ามาแล้วสิเป็น จำบ่ค่อยได้จื้อบ่ค่อยได้หลงๆลืมๆพี่น้อง มันสิถึงหกสิบบ่สิบ่แม่นเป็นอัลไซเมอร์ก่อนบ่พ่อแม่พี่น้องคะอันลูกหาให้อันเขาให้กินแล้วก็สิว่าบ่ทันได้กินอีกซะนี่เดี๋ยวนี้นะมันมักสิเป็นจังซี่เด้ หลงๆลืมๆเนาะจนกุญแจรถนี่พี่น้องกุญแจรถนี่เอาเอาไว้เดียวๆเฉพาะกุญแจรถนี่บ่ได้นะคะพี่น้องคะหาบ่เห็นนะคะพี่น้องหาบ่เห็นเด็ดขาด ลูกชายได้ซื้อสายอัน คล้อง คล้องกุญแจนะ คือจังเขาเอามาเหน็บใส่แอวนี่ที่มันเป็นยางยืดๆออกมาสินะพี่น้อง เอามาให้แอดใส่กุญแจแล้วก็เอามาใส่ในกระเป๋าผ้าย เบิ่งความที่แบบมันมันลืมอะนะพี่น้องคะมันลืม คิดบ่ออกว่าวางไว้ไสอิหยังประมาณนั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะลืมแล้วเด้พ่อพี่น้องคะมันสิถึงหกสิบบ่แอดสิบ่เป็นอัลไซเมอร์ติ อัลไซเมอร์หลงๆลืมๆโอ้ยนั่นล่ะพ่อพี่น้องคะ อืมพักผ่อนหน่อยพร้อม สมองเบลอเบลอมากๆเลยนะคะพ่อพี่น้องเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อพี่น้องคะ อ่าแอดก็สิตามให้อยู่นะคะอาจสิติดตามช้าไปนิดนึงกะขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องบ่เท่าสุขุสุขคนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของเซียนดำดินนี่เลขวิ่งของเรานี่ พ่อพี่น้องจำได้ว่ามันเข้ามาจากงวดแล้วตั้งแต่ที่ตอนนั้นรุดไปเนาะรุดไปเที่ยนึงแม่นบ่คะสำหรับเลขวิ่ง บัดนี้เริ่มมาเข้าอีกแล้วเดิพี่น้องว่าแม่นเป็นสิบงวดแล้วบ่ เริ่มเข้ามา อ่า แอดก็จำบ่ได้เนาะน่าสิเกือบๆสิบงวดแล้วนะคะพี่น้องคะน่าสิเกือบๆสิบงวดแล้วแต่ว่าบางเที่ยอ่าเราก็ กระจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเรานี่พี่น้องห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งของเซียนดำดินเราคักอีหลีนะคะไปพี่น้องคะ ยุ่งไหมพี่น้อง อันเว้าซับหน้าซับหลังเบิ่งแล้วรวยก็ได้ อันยุงลาย พอแต่หน้าฝนบ่อยแต่หน้าฝนนี่ก็มียุงยุงลายตัวน้อยๆนะคะเวลามัน กัดเฮานี่มันแบบแทบสิบ่มีความรู้สึกนะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะย่างเข้าไปในป่านี่มันสิกัด น้ำหนาน้ำตานี่ล่ะมันยุงลายเป็นตัวน้อยๆ เวลากัดเนี่ยแทบสิบ่มีความรู้สึกแต่ว่ากัด ก็ประมาณ บ่ถึงนาทีนี่เลือดเต็มท้องซะนี่พ่อแม่พี่น้องหลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยระวังเด้อพี่น้องเด้อยุงก็ได้หลาย อันหน้าฝนนี่มักสิมากับโรคไข้เลือดออก เออของคู่กันหน้าฝนกับไข้เลือดออกนะคะพี่น้อง บอกให้ถึงอันครบแปดนาทีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะบอกให้ครบแปดนาทีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดมื้อนี้ฝนตกแน่บ่คะมื้อนี้บ้านบ้านเบิ่งแล้วรวยฝนบ่ตก บ้านเบิ่งแล้วรวยฝนบ่ตกนะคะมื้อนี้ อืม แต่ว่าตอนนี้ก็สิหกโมงแล้วเนาะหกโมงก็ยังยังบ่ทันได้มืดเดะพี่น้องยังเป็นแจ้งๆอยู่นะคะสิหกโมงแล้วก็ยังแจ้งๆอยู่ อันบ้านพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วคอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังแหน่ทางบ้านทางบ้านเบิ่งแล้วรวยมื้อนี้ออกไปถ่ายคลิปเนาะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนี่ยก็เห็นเขาเจ้า หว่านข้าวอิหยังแล้วเดะพี่น้องหว่านข้าวกันแล้ว นะคะเพราะว่าทางหม้องที่แอดไปนี่ เพิ่นมีน้ำหลายพี่น้องเพิ่นมีน้ำหลาย พอไปเนาะเวลาก็ได้ <laughs> เบิ่งเวลาดิดิพี่น้อง เอามื้ออื่นนะคะ ให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุส่วนผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ให้หมานทั้งสองอย่างทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าสองอย่างนี้มามาปะทะใส่กันอีกแล้วคือจังอ่า คือจังอัน งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาครบเวลาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องครบเวลาแล้วนะคะสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะของเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ